หลักแสนด้วยกันทั้งสิ้นนะครับร่วมๆล้านนะครับก็มีราคา 4-5 แสนบาทนะครับเป็นสมเด็จแต่เป็นเนื้อโลหะนะครับที่คนเขาหากันให้ฟักนะครับทุกวันนี้ ขึ้นชื่อว่าจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเมืองไทยนะครับหนีไม่พ้นพระสมเด็จแน่นอนนะครับแต่ยังมีพระสมเด็จที่ไม่ใช่พระสมเด็จของสมเด็จโตนะครับที่มีราคาเรือนแสนที่คนเขาหากันให้ฟักนะครับทุกวันนี้อันดับที่1นะครับพระสมเด็จเป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ขาโต๊ะนั่นเองพิมพ์ขาโต๊ะปัจจุบันร่วมๆล้านนะครับถ้าเจอสวยๆบอกด้วยนะอันดับที่2นะครับเป็นของหลวงปู่ภูวัดอินนะครับหลวงปู่ภูเนี่ยเป็นศิษย์สายตรงท่านสมเด็จโตอยู่แล้วนะครับและสมเด็จพิมพ์แซยิดของท่านก็มีราคา 4-5 แสนบาทนะครับปัจจุบันยังอยู่ในกรุงเทพนะครับองค์ที่3คือสมเด็จหลังอุเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะครับสมเด็จหลังอุสร้างไว้เมื่อปี 2512 นะครับปัจจุบันแสนบวกลบนะครับมาที่ชัยนาทกันบ้างนะครับสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์แหวกม่านนะครับมีหลายพิมพ์ด้วยกันแต่ล้วนแล้วแต่หลักแสนด้วยกันทั้งสิ้นนะครับสุดท้ายนะครับเป็นสมเด็จแต่เป็นเนื้อโลหะนะครับสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับเขาเรียกว่าสมเด็จหลังยันสิบพวกนี้สร้างจากเนื้อทองระฆังเก่านะครับมีราคาแสนกว่าบาท 200,000 นะครับ และทั้งหมดนะครับ5องค์5สมเด็จที่เราพูดถึงนะครับใครมีส่งรูปมารับเช่าให้ราคาดีครับ